กลับมาที่สนามกีฬาอีกแล้วครับ เพื่อที่มาเชียร์ทีมเสียงขวางครับ ทีมเจ้าภาพนะ มาเตะบาล มามาเตะฟุตบอลกันครับ วันนี้เสียงขวางเจอกับอะไรนะพี่ เจอกับบ่อแก้ว อ่า อันนี้โค้ชฟุตบอลนะครับ ของทีมนครหลวงเวียงจันทร์อืม เราได้พี่เข้ามาพากย์บอลแล้ววันนี้ <laughs> วิจารณ์บอลหน่อย ปีนี้คิดว่าใครจะมา
เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออก นึกว่าจะบอกว่านครหลวงเวียงจันทร์ แต่คนนั้นบ่ยอมมั้งใช่ไหมเชียงขวางใช่ไหม
เธอ นับวันเวลา เพื่อจะไปหา พาหัวใจไป ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม
คนเต็มเลย
ท้องฟ้าสี
โอ้โห
น้ำใส
ตอนนี้เสียงขวางกับบ่อแก้วอะตอนนี้เสียงขวางกับบ่อแก้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์ศูนย์นะฮะตกครึ่งหลังแล้วนะ ยังยิงประตูกันไม่ได้นะครับ เกิดบาดเจ็บขึ้นมานะครับ คงต้องดูนะฮะ แต่ว่า ทีมเสียงขวางเนี่ยเมื่อวันชาตินะครับ ก็ศักดิ์ศรีค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นถึงรองแชมป์นะครับ แล้วก็นครหลวงเวียงจันทร์ได้แชมป์ในวันชาตินะฮะ เพราะฉะนั้นเอ่อทีมเสียงขวางเนี่ยก็จะมีศักดิ์ศรีดีครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ก็นี้นะครับ เสียงขวางเสมอไปกับบ่อแก้ว ศูนย์ศูนย์ นะ แต่คะแนนได้ดีกว่า ก็เสียงขวางก็เข้าไปนะฮะ เข้ารอบไป แปด ทีมสุดท้ายเนาะ
แขวงจำปาสักจะพบกับแขวงบริคำไซอยู่ในเวลา สิบสาม โมง คู่ที่สองจะเป็นการพบกันระหว่างจ้าทั้งแขวงหลวงพระบาง พบกับทั้งแขวงสะหวันนะเขตอยู่ในเวลา สิบห้าโมงสิบห้านาที
โอ้โหแจ้งคน อ่าผมเจอโค้ชครับโค้ชทีมเชียงขวาง กินนี่เพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นอ่ะ ลงลงมาได้พบกับโค้ชครูฝึกนะฮะ แล้วก็นักกีฬา
ลูกหล่อจังเนาะ
สบายดี
ค่อยได้
ผู้จัดการทีมใช่ไหม
ตัวแทนเรา
นี่ผู้จัดการนะฮะคุณคุณบุญตานะ
อ่าบุญตายกโป้คุณไล่ดิ
กดไลค์กดไลค์
รอสุสีว่ะ
ขอบใจหลายวันนี้ผมมาดู ศูนย์ศูนย์ แต่ถึงยังไงก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย
ขอไทยนะ
จะส่งให้เพื่อนที่กรุงเทพ
ส่งให้เลือดไทยหูกเราเด้อ
กล้องเราเลยนี่
สถานทูต
เขาเขาถ่าย
โดยโดย
จำเลย
ตัดวิดีโอแล้วเราไปตัดใส่
ข่อยสองคน
เจ้าเป็นเคยคนลาวอ่ะ
บอ
โอ้ยืมเลยเนาะเออ
ได้แล้วเขาเว้าเลยแม่มันไม่เป็นไร
เพิ่นมาเที่ยวน้องพาทัวร์ชื่อ เพิ่นพาเพิ่นมาเที่ยวน้องพาทัวร์
คนเราเป็นรองประธานสหพันธ์บาเตะ
ชื่อแท้
สหพันธ์บาเตะ
รองประธานสภาสหพันธ์บานเตะนะครับ
สำหรับวันนี้เนาะที่ว่าการแข่งขันของทีมบาเตะของพวกเราที่ว่ามาถึงรอบคัดเลือกเนาะ
โดย
ก็เอิ้นว่าทีมงานพวกเราก็เอิ้นว่าภูมิใจในนัดนี้เนาะที่ว่าสามารถผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของสาย
อันดับที่สอง
สายสายนี่แหละ
นี่กัปตันใช่ไหมครับอ๋อเมื่อกี้ผมเห็นเลยวิ่งเต็มที่เลย ทุกคนแบบเต็มร้อย <laughs> ที่สุดเลยต้องกันเอาไว้เลยใช่ไหมวันนี้เสียแต้มไม่ได้เลย
จะแต่ไม่
ถ้าเสียแต้มนี่หลุดออกไปเลย
แม่น
นี่คือเสมอ
นี่คือเสมอที่ว่าเป็นผลดีของพวกทีมของพวกเรา
สุดยอดเลยผมได้เข้ามาดูนะ แล้วแมตช์ต่อไปนี่จะพอจะทราบไหมว่าไปเจอกับใคร
ยังยังดูอีกแมตช์หนึ่งเนาะ
ยังบ่เพราะว่านัดหน้าต่อไปเพราะว่าเราก็จะไปพบกับสายสายสายงอเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเห็นผลที่ว่าของทีมตรงกันข้ามเนาะ
กัปตันอยากฝากบอกอะไรไหมครับ กับทีมหรือว่าแมตช์ในครั้งนี้
มื้อนี้ก็อยากฝากให้สาวเชียงขวางเฮาเนาะมื้อนี้ก็ภาคภูมิใจหลายๆเนาะที่ว่าเฮาที่ว่าทีมเตะสายเฮานี่สามารถเข้ามาฮอบแปดเนาะนี่ก็แห่งกำแห่งกำลังใจเนาะจากสาวเชียงขวางเฮานี่แหละก็สู้เต็มที่เนาะ
พี่นะ แล้วผมก็ได้ข่าวมานะว่าวันซาดลาวเนี่ยกับนครหลวงเวียงจันทร์แขวงเชียงขวางได้ที่สอง
เจ้า
แม่นปะ
เจ้า
แล้วก็ที่หนึ่งคือนครหลวงเวียงจันทร์นะ
เจ้า
อ๋อ นี่คือสองทีมนี้ก็สู้สีสูสีกันนะ
เจ้า
อ่าแล้วในการแข่งครั้งเนี้ยกีฬาแห่งชาติเนี่ยทีมที่สูสีสูสีกันเนี่ยก็แซงเชียงขวางกับนครหลวงเวียงจันทร์ว่ะ
ตัวนี้ตัวนี้มันก็มันที่ว่าทั่วประเทศของเราที่ว่า สิบเจ็ด ทีมที่ว่าเข้ามาร่วมนี่ก็เอิ้นว่าสูสีกันหมดเนาะมีแต่ว่าพลิกไหวของแต่ละทีมจะยุทธวิธีของแต่ละทีมจะคล่องแคล่วส่ำใดนะ
เนาะ
มันจะ
เป็นลูกกลมๆนะ
แม่น
ฝากบอกกับน้องๆไหมครับ ที่เขามาชมบอลรุ่นใหม่ ๆ ให้เขารู้สึก
เจ้าสำหรับข้าพเจ้าเนาะในนามที่ว่าเป็นหัวหน้าครูฝึกของบาเตะแข่งเชียงขวางเนาะก็อยากฝากฝังถึงน้องๆเนาะก็ท่านผู้ชมผู้เชียร์ผู้ให้กำลังใจทั้งหลายเนาะบ่ว่าจะอยู่ในขอบสนามก็คืออยู่ทางบ้านก็ขอขอบใจเนาะที่ว่าเป็นแห่งเชียร์แห่งใจให้แก่ทีมพวกเราที่ว่าเฮ็ดให้พวกเรามาถึงจุดนี้ได้เนาะแล้วก็เฮ็ดให้ทีมพวกเราในงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติที่ว่าผ่านรอบแรกนี้เข้าไปไปสู่รอบแปดทีมได้เนาะก็ขอขอบใจเนาะขอบใจ
โดยขอบใจหลายๆเชียงขวางสู้ๆครับเชียร์สุดๆเลยฮะ
ขอบใจ
ขอบใจหลายขอบใจหลายขอบคุณนะครับ โดย อ๋อ นั่นคือเดี๋ยวจะต่อไปคือเจอกับไซยบุรีเหรอ อ๋อ วันไหน มื้ออื่น อ๋อ ว้าว โดยส่งแรงใจแรงเชียร์เลยนะ <laughs> แล้วนี่คือเข้ารอบไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ ยังอีกนัดหนึ่งอ๋อ ถึงจะเข้าไปตัดตัดไปประมาณสี่แปดทีมสุดท้ายป่ะ สี่ทีมสุดท้าย คราวหน้าต้องชนะไชยบุรีถึงจะเข้าสี่ทีมสุดท้าย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สบายดี จะปาสักแล้วฮะ เรามาเจอน้องๆเก็บบานนะ น้องๆเนี่ยก็ต้องดูประมาณดูคุมเส้น ดูกติกาป่ะ ดูลูกออกลูกเข้างี้ใช่ไหม อ่าแล้วต้องเรียนมาป่ะ
เรียนกรรมการสอบ
อ๋อ ต้องสอบด้วย แล้วเพื่อมาเป็นกรรมการต่อไปอย่างงี้ป่ะ อ๋อ เรียนเพื่อจะเป็นกรรมการเหรอ อ๋อ แล้วเราเล่นเอ่อส่งบอลส่งบานเนี่ยได้ปะ เล่นได้เหมือนกัน ก็ฝึกด้วย ก็เป็นนักกีฬาด้วย อนาคตก็จะเป็นทีมชาติด้วยเหมือนกัน นะนะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น โอเค เจียร์เด้อ <laughs> ขอบใจหลาย ผมมาทันเวลาพอดีเลยนะครับ นั่นคือทีมไซยบุรีนะครับ แข่งกับกระทรวงสาธารณสุขครับ ผมมาเจอโค้ชนครหลวงเวียงจันทน์นะ มา อ่าแข่งส่งบอลหาดทราย โดยวันนี้จะต้องเจอกับเจ้าภาพเสียงขวางรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ความรู้สึกก็ถือว่า ก็แบบว่า ตื่นเต้นนั่นแหละเนาะว่าถือว่าถือว่าเป็นเจ้าภาพแน่แล้วก็ หนึ่งก็กองเชียร์เนาะ
โดย
กองเชียร์เจ้าภาพก็จะ ได้เปรียบกว่าทางนครหลวงของเราเนาะ
อืมแล้วแมตช์นี้เนี่ยกับเสียงขวางเนี่ยยังไงครับต้องชนะหรือว่าเข้าไป
เราต้องชนะ
ต้องชนะ เพื่อเป็นที่หนึ่งในสายอย่างนี้ไหม
ชนะแล้ว มื้ออื่นเราจะไป แข่งกับ จำปาสัก
อ๋อสายแข็ง อีกทีหนึ่งอ่า โอ้ย สู้ๆครับเต็มที่นครหลวงเวียงจันทน์
เจ้าเจ้าขอบใจ
ใจร้าย อันนี้เป็นทีม เจ้าภาพนะครับแขวงเสียงขวางเริ่มทำการวอร์มอัพนะครับวอร์มเพื่อจะเจอกับทีม นครหลวงเวียงจันทน์ครับซึ่งอยู่ตรงข้ามนั้นตรงข้ามนั้นก็วอร์มเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของไซยบุรีกับกระทรวงสาธารณสุขเขากำลังแข่งกันอยู่นะครับ และตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครชนะก็จะเป็นที่หนึ่งในสายนะฮะในแมตช์ต่อไปก็จะแข่งกันง่ายหน่อย เพราะว่าที่หนึ่งในสายไปเจอกับที่สองในสายของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือในทีมต่อไปเนี่ยในครั้งต่อไปเนี่ยทั้งคู่นี่อาจจะต้องเจอกับทั้งคู่นะครับในแมตช์ต่อไปอาจจะต้องเจอกับจำปาสักครับ ยี่สิบยี่สิบนะลูกเดียวเองเนาะตอนนี้ตื่นเต้นมากครับยี่สิบต่อยี่สิบนะฮะลูกเดียวเองครับเพื่อที่จะชิงเกมเกมนี้นะระหว่างเจ้าภาพเชียงขวางครับกับนครหลวงเวียงจันทร์นะอ๋อเกมแรกครับนครหลวงเวียงจันทร์นำไปก่อนนะหนึ่งเกมหมดเกมโอ้ตอนนี้ครับนครหลวงเวียงจันทร์ชนะไปแล้วครับด้วยสองเซตนะฮะด้วยเกมของวอลเลย์ชายหาดเนี่ยมันต้องชนะสองนะฮะสองในสามนครหลวงเวียงจันทร์ชนะเจ้าภาพไปนะครับแขวงเชียงขวางนะครับไปในสองเซตนะครับรวดเลยคราวหน้านี่ก็คงจะไปเจอกับปากเซนะครับสองทีมนี้ไม่ได้ตกรอบนะครับนั่นคือนครหลวงเวียงจันทร์ได้ที่หนึ่งในสายนะฮะแล้วก็เชียงขวางได้ที่สองในสายครับที่สองก็ไปเจอที่หนึ่งอีกสายหนึ่งนะครับ
Thai Lao together. Thai Lao together.